ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ในวันนี้เราก็มาถึงวันจันทร์ แล้วก็จากจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ในฉบับที่หนึ่งนั้น ท่านก็บอกว่า ท่านเทศเรื่องพระคริสต์เจ้า และพระคริสต์เจ้าผู้ถูกตรึงกางเขนเท่านั้น เพราะว่าในสมัยของท่านเนี่ยก็มีนักปราชญ์หลายคน ที่พยายามที่จะใช้ความเฉลียวฉลาดของมนุษย์มา ข่มกันนักบุญเปาโลเองก่อนที่จะเป็นสาวกของพระเยซูเจ้าท่านก็บ้าเหมือนกันแหละบ้าวิชาการ บ้าการถกเถียงการอภิปรายแต่หลังจากที่ท่านได้มาเป็นศิษย์ของพระคริสต์เจ้าแล้ว ท่านกลับไม่พูดถึงเรื่องนี้เลย ท่านบอกว่าท่านไม่พูดเรื่องอะไรอื่นนอกจากเรื่องของพระเยซูเจ้าและพระเยซูเจ้าผู้ถูกตรึงกางเขน ท่านยังบอกว่าวาจาและคำเทศของข้าพเจ้าไม่ใช่คำพูดชวนเชื่ออย่างชาญฉลาดแบบมนุษย์แต่เป็นถ้อยคำแสดงพระอานุภาพของพระจิตเจ้า เพื่อมิให้ความเชื่อของท่านเป็นผลจาก ปรีชาญาณของมนุษย์แต่เป็นผลมาจากพระอานุภาพของพระเจ้า เมื่อพี่น้องดูจุดนี้แล้วก็จะเห็นความคล้ายๆกับขัดแย้งกันว่า คนที่มีความฉลาดอย่างเช่นนักบุญเปาโลก็ดีบรรดานักบุญทั้งหลายก็ดี ฉลาดมาก แต่ฉลาดในเรื่องของพระเป็นเจ้า ดีกว่าที่จะเป็นนักปราชญ์ เป็นคนที่รับรางวัลโนเบิล แต่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับพระเป็นเจ้าเสียเลย ฉะนั้น เมื่อนักบุญเปาโล ได้ปักหลักแล้วว่า ในชีวิตของท่าน ท่านจะไม่รักใครเท่ากับพระเป็นเจ้า ไม่รักอะไรและไม่รักใครเท่ากับพระเป็นเจ้า ไม่เกลียดอะไร หรือเกลียดสิ่งอื่นใด เท่ากับบาปที่ทำให้พระเป็นเจ้านั้นเสียใจ และประการที่สามนั้นก็คือว่า ท่านจะไม่รู้จัก เรื่อง อื่นใดเลยในโลกนี้ จะเป็นเรื่อง ของวิชาการจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์หรือเป็นข่าวตรงนั้นตรงนี้ ท่านไม่ได้สนใจ เท่ากับการรู้จักพระเยซูเจ้า ผู้ถูกตรึงกางเขน เราจะเห็น มีการถ่ายทอดเกี่ยวกับคุณแม่เทเรซาเพราะว่าวันสิ้นใจของท่านนี่คือวันที่5เดือน9ก็คืออีก ท่านก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับแต่งตั้งเป็นนักบุญ มาดูชีวิตของผู้หญิงที่ สังคม ไม่เคยยกยอมาก่อน แต่ท่านได้ ตัดสินใจที่จะตั้งคณะขึ้นมาเพื่อจะได้ ไปเก็บคนเจ็บคนป่วยคนกำลังตาย มาไว้ที่บ้านของท่าน ท่านบอกว่า คนเกิดมาเนี่ย และอยู่ในสังคม อาจจะถูก แบ่งออกเป็นชั้นวรรณะว่าใครสูงใครต่ำใครรวยใครจน แต่ฉันจะเอาเธอมาไว้ที่บ้านและฉันจะให้เธอเป็นเหมือนเจ้าชายหรือเจ้าหญิงก่อนที่เธอจะไปหาพระเป็นเจ้า โดยหาสมาชิกเพิ่มเติมทุกวันที่จะได้แบกคนป่วยคนเจ็บคนที่กำลังตายมาไว้ที่บ้าน จนคนอื่นหลายคนบอกนี่บ้าหรือเปล่า คุณแม่เทเรซาบอกใช่ ฉันบ้าพระคริสต์เจ้า ทำสิ่งที่คนอื่นไม่ทำแล้วก็ สิ่งที่ท่านทำนั้นมันดังกว่าทุกๆนักปรัชญานักวิทยาศาสตร์ทุกคนที่พยายามที่จะบอกว่าเขาค้นพบอะไร คุณแม่เทเรซาได้ค้นพบ ว่าความรักที่พระเป็นเจ้าให้แก่คนยากจนนั้น เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่และสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ ก็เราก็ภาวนาขอให้ท่านได้เป็นนักบุญในเร็ววันนะครับ ส่วนในบทอ่านพระวรสารในวันนี้นั้น เราก็ได้ยินว่า เวลาที่พระเยซูเจ้าไปเทศสอนที่บ้านพระองค์ก็อ่านข้อความที่ประกาศกได้ทำนายถึงพระองค์ว่า พระองค์ จะได้รับเจิมและก็ประกาศดีข่าวดีแก่คนยากจน พระองค์ถูกส่งไปประกาศการปลดปล่อยแก่ผู้ถูกจองจำ ก็แน่นอนจองจำในที่นี้ก็จองจำจากโซ่ของปีศาจ คืนสายตาให้แก่คนตาบอดก็คือคนที่ มีตาเห็นแต่ข้างนอกแต่ไม่เห็นข้างใน ปลดปล่อยผู้ที่ถูกกดขี่ให้เป็นอิสระ พวกเราแต่ละคนก็ จะเป็นทาสของอย่างใดอย่างหนึ่งและพระองค์จะเป็นผู้ปลดปล่อย ประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้าก็คือพระเป็นเจ้ารักมนุษย์สักเพียงใด เมื่อได้พูดคำนี้ ได้อ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วชาวบ้านก็ ดูถูกพระองค์ว่าไอ้นี่นะ คนบ้านเรานี่หว่าแล้วทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ ทำไมพูดสิ่งนี้ พระเยซูเจ้าก็อยากจะสอนเขาเหมือนกันนะ ว่าเขามองผิดแล้วล่ะ เพราะเห็นพระองค์แค่เป็นลูกของโยเซฟ เห็นพระองค์แค่คนชาวนาซาเรต พระองค์เลยบอกว่าเราบอกความจริงอีกว่าในสมัยประกาศกเอลียาเมื่อฝนไม่ตกเป็นเวลา3 ปี 6 เดือนและเกิดความอดอยากครั้งใหญ่ทั่วแผ่นดินมีหญิงม่ายหลายคนในอิสราเอลแต่พระเจ้าไม่ได้ทรงส่งประกาศกเอลียาไปหาหญิงม่ายเหล่านี้นอกจากหญิงม่ายที่เมืองเซราฟัต โอ้โหเกิดความรู้สึกอย่างรุนแรงจากพวกยิวอยากจะบอกกับพระองค์ว่าชาวยิวนั้นมีเกียรติทำไมไปรักคนอื่นมากกว่า แล้วก็ สิ่งที่เขาคาดคอยก็คือพระเป็นเจ้าต้องรักเขาคนเดียว แต่พระเยซูเจ้าก็อยากจะบอกกับเขาว่า พระเป็นเจ้านั้นไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังแต่หลายครั้งพระองค์ก็อยากจะสอนมนุษย์เหมือนกันใครที่จองหองก็จะได้รับพระหฤทัยสถานของพระองค์ไม่ได้ ดังนั้นพี่น้องถ้าเรายอมรับพระเยซูเจ้าว่าเป็นพระเป็นเจ้าของเรา ก็เดินตาม รอยเท้าของพระองค์สิครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์